สองแต้ม เบิ้ลสองครับ หลังนี้ เบิ้ลสอง เบิ้ลสอง ไว้นี่ ออก นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อมื้อนี้ เอาละครับ มื้อนี้มาหาดักตุ้มปลาไหลครับ อีกเช่นเคยเด้อครับ หาอยู่หากิน หลังเลิกงานครับ ยามมื้อแลง กับหมายเดิมครับ ที่ปีที่แล้วที่ผมมาใส่ไว้เป็นใส่เบ็ดใส่หยังที่ว่าปลาไหลหลายๆนี่ แต่ปีนี้บ่แน่ใจว่าสิมีบ่ครับ เป็นหมายในดอยครับ นี่ครับ เป็นน้ำฮ่องดอย เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งครับ หมายเทิงดอย โอ้ เป็นท่อลงไปนี่ นี่เบิ่งปลา ยุบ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  โอ้ ปลาอะไรครับ ปลาซิวตัวนี้ โอ้ เป็นเอาตุ้มปลาซิวมาใส่ดีอยู่ นี่ครับ ใส่ได้อยู่ดอก จักประมาณหกเจ็ดหลังนี่ละ พอดี ตุ้มมีหกเจ็ดหลัง มื้อนี้มาใส่เป็นเหยื่อปูครับพี่น้อง เหยื่อปู ปูตัวเป็นๆเนี่ย เอามาทุบทุบทุบใส่เอา ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเด้อ ไปใส่ไว้ มื้ออื่นเช้าก็สิมายามเทื่อนึงครับพี่น้องครับ ไปใส่กันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาทุบปูนะครับ มาใส่เหยื่อกัน ทุบใส่สดๆครับ น้ำออกไหลสดๆนี่คาวดี ไว้โดนบ่ดี รีบกู ใส่แบบง่ายๆเลย ใส่ไปพร้อม ไป หลังแรก ไปที่นี่แหละ หลังที่ไหน หลังแรกครับ ไปหลังสอง ตอนนี้ก็ได้ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ใส่เข้าไปในพู้น ทางพู้นอีกสี่หลัง ฝั่งพี้อีกสามหลังครับ เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาลุ้นกันเด้อ ตอนเวลาเฮาใส่บ่ได้ถ่ายไว้ครับ คลิปมันสิยาวครับ ถ้ามาลุ้นตอนยามเทื่อเดียวพี่น้อง ไป กลับบ้าน มื้ออื่นมาลุ้นกันครับ ครับ เหมือนฝนจะตกครับพี่น้อง ไป เข้าบ้านกัน ฝนตกก็ดีครับ ได้ส่องอึ่งส่องเขียด ไป มื้ออื่นเช้าค่อยมาลุ้นกันเด้อ ถึงแล้วหมายเฮา มันเขาลักยามหรือบุนี่ สวัสดีอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ เด้อ โอ้ย ตื่นใหม่ ตาตุบตาโป มาครับ มาลุ้นกันครับ ว่าสิหมานบ่มื้อนี้ครับ หมายที่ใส่ถิ่มไว้แต่มื้อวานครับพี่น้อง ไปเบิ่ง ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องเด้อ จักสิหมานบ่หมานดอก ฮอยคนคือยังมีคนมาใส่ก่อนแล้วนี่ครับ ไป จัดไปครับ ไปครับ เบิ่งหลังแรก แต้มหนึ่งครับพี่น้อง แต้มหนึ่ง แต้มหนึ่ง เขาอยู่ เขาอยู่ นี่ นี่ หนึ่งแต้ม เห็นบ่ล่ะ นี่ ลองแรง ลองแรง ครับ หนึ่งแต้ม ให้เบิ่งหลังสองครับ ไป พุ่น ฟังพุ่น <coughs> นอนแรงๆ มาไหม มิดซีรี ดอกนี่ มิดซีรี เบิ่ง หลังสาม หลังสาม เป็นจั่งใด เดี๋ยวนอกความหัก ปึ๊บ โอ้ ถืกอยู่ ตัวบ่ใหญ่ นี่ <coughs> ไปเอา สองแต้มละ มีด หลังนี่ อีกสามหลังครับ ไป ที่ตั้งกล้องไว้นอกนะครับพี่น้อง เพราะมันเป็นน้ำหลาย ตั้งทิ้งไว้นอก ย่านกล้องตกน้ำ เออ อยู่ฝั่งพุ่น นี่บ่มี มิด เอ้ย อีกหนึ่งแต้ม สองแต้ม เบิ้ลสองครับหลังนี่ เบิ้ลสอง นี่เบิ้ลสอง เข้าไปนี่ก่อน ไปเบิ่งหลังในอีกครับ อีกสองหลัง อีกสองหลังเนี่ย เนี่ย หลังเดียว ได้สี่แต้มมื้อนี้ครับ สี่แต้มนิดหน่อย ที่ได้ปลาใส่นิดหน่อย ไปเฮาครับ
หมู่นั้นหก
เบิ่งดูพี่น้อง <laughs> นี่ตัวใหญ่ๆ ใหญ่คัก นี่ แต้มหนึ่งหลังที่แรก มึงดูใหญ่ปะ โอ้ ดินแห้งครับ ดาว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  เอา
เอา เอา ดินแห้งค่ะ
นี่ครับ แต้มสอง ตัวน้อยหน่อย นี่ ดอกแดก ดอกแดก นี่หลังนี่เบิ้ลสอง หลังนี่เบิ้ลสอง นี่ เบิ่งดูเบิ้ลสอง ได้แค่นี้แหละ สี่แต้ม นี่เบิ้ลสอง <laughs> สองตัวได้สี่ตัว รุ่นเดียวกันทั้งนั้นครับ หลังแรกตัวใหญ่เติบ อ๋อ บอกเลย นี่ โอ้ โอ้ ออมหนึ่งหมดดิ ว่ามันมาหน่อยมันดินี่
ผู้ใดเทของกูเอาหยักไว้สิ
ครับ หน่วยหมู่เก่า เทใส่กันไว้ ขังไว้ ปอกันไว้ คุณให้ไง <laughs> รุ่นนี้
เอา เรื่องมันมาตั้งคนนั้น ตัวหลายเนาะ